สวัสดีค่ะ มาพบกับส้มอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะส้มนำสาระน่ารู้นะคะ มาฝากลูกเพจอีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไปดูกันในคลิปค่ะ
ค่ะก็สำหรับนะคะวันนี้นะคะส้มนำนะคะข้อปฏิบัติในการให้ทางรถพยาบาลฉุกเฉินนะคะมาแนะนำให้กับลูกเพจกันนะคะหลายท่านเองนะคะก็อาจจะยังไม่ทราบจริงๆเนาะว่าหากเรานะคะพบเห็นรถพยาบาลฉุกเฉินนะคะวิ่งมาข้างหลังรถเรานะคะแล้วก็เปิดสัญญาณไฟนะคะเพื่อขอทางนะคะเราควรจะปฏิบัติอย่างไรนะคะจะไปทางซ้ายดีนะคะหรือว่าจะไปทางขวาดีนะคะก็มาดูแนวทางในการปฏิบัติกันนะคะข้อแรกเลยนะคะเมื่อเห็นสัญญาณไฟนะคะและได้ยินเสียงสัญญาณไซเรนนะคะก็มักจะตกใจกันนะคะแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกดังนั้นนะคะผู้ขับขี่ควรตั้งสติก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะคะสองนะคะพยายามมองกระจกหลังนะคะเพื่อกะระยะของรถพยาบาลที่วิ่งมานะคะสามนะคะเมื่อพิจารณานะคะปริมาณรถนะคะทั้งซ้ายและขวาที่อยู่ใกล้นะคะแล้วพบว่าไม่มีอันตรายและเราสามารถเบี่ยงชิดซ้ายได้ให้ผู้ขับขี่นะคะลดความเร็วรถและเบี่ยงซ้ายเพื่อหลีกทางให้รถพยาบาลทันที สี่นะคะหากไม่สามารถหลีกทางได้นะคะพอสภาพรถนะคะที่หนาแน่นและมีอันตรายนะคะก็ให้หยุดชะลอรถให้นิ่งนะคะเพื่อให้รถพยาบาลฉุกเฉินหาทางวิ่งผ่านเราไปให้ได้ก่อนนั่นเองนะคะห้านะคะเมื่อรถพยาบาลฉุกเฉินวิ่งผ่านไปแล้วนะคะห้ามขับตามเด็ดขาดนะคะหกกรณีรถติดนะคะและรถพยาบาลฉุกเฉินนะคะอยู่ด้านหลังพอดีให้พิจารณาว่าควรชิดซ้ายหรือชิดขวาดีนะคะถ้าไม่มีใครหลีกทางให้นะคะให้ผู้ขับขี่เลือกว่าจะหลบทางไหนและเปิดไฟเลี้ยวเอาเองนะคะเพื่อให้สัญญาณให้รถพยาบาลฉุกเฉินนะคะได้แซงผ่านไปได้สะดวกนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือข้อปฏิบัตินะคะในการให้ทางรถพยาบาลฉุกเฉินนั่นเองนะคะ
ค่ะก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาระน่ารู้นะคะที่ส้มนำมาฝากกันในคลิปนี้นะคะก็ยังไงนะคะคลิปหน้านะคะส้มจะนำสาระน่ารู้นะคะอะไรมาฝากลูกเพจอีกนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ